สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีตอนเย็นของวันที่ 19 มิถุนายน 2564 นะคะ วันนี้เล็กจะมาย้าย ต้นนี้นะคะ ออกจากกระถางนี้นี่ก็คือเป็นกวักมรกตเนาะ สีเขียวนะคะ ไม่ใช่สีด่างนะ สีด่างคนกำลังฮิตนะ เล็กจะย้ายออกสาเหตุเพราะว่ากระถางนี้นะคะ มันเป็นกระถางที่ไม่มีรู เล็กก็เลยจะเอาวันนี้จะขยายนี่ค่ะ เป็นพลูด่าง ลายหินอ่อนนะคะ ก็คือเราใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงในการบำรุงนะ แล้วมันก็เลยแบบยืดยาวไวมาก เล็กก็เลยจะมาขยายใส่ตรงนี้นะคะ อุปกรณ์ก็มีดังต่อไปนี้นะคะ อุปกรณ์นะคะก็จะมีกรรไกรในการตัดกิ่ง แล้วก็ไม้นะคะ ในการไม้ปักลงนะคะ เพื่อใช้พลูด่างยึดนะ แล้วก็สายรัดนะคะ ในขั้นตอนแรกเราจะต้องย้ายกวักมรกตออกก่อน อันนี้ก็คือเล็กปลูก เองนะคะ จากการปักชำกิ่งเนาะ เดี๋ยวขอไปย้ายออกก่อนนะคะ โอเคนะคะ เล็กจะเอากวักมรกตมาให้ท่านผู้ชมดูด้วย นี่เห็นไหมมันจะมีหัวกลมๆนะคะ คล้ายๆกับเป็นโขดเนาะ สวยมากเลย นี่ค่ะ เห็นไหม มันจะมีอยู่ทุกต้นนะคะ แล้วมันสามารถแตกยอดออกในโขดเดียวหัวเดียวนี่ค่ะ เยอะมาก แล้วก็ระบบรากจะเป็นอย่างนี้นะคะ เราสามารถปลูกแบบโชว์หัวได้เลยนะคะ นี่ เอาไปล้างขัดให้สะอาดก็จะสวยนะคะ ทีนี้เรามา ดูที่การปลูก ตัวนี้ต่อดีกว่านะคะ โอเค ตอนแรกว่าเล็กจะเอาดินในกระถางนี้นะคะ ไม่เอาดีกว่า ใช้ดินเก่าๆที่เรามีอยู่นะคะ นี่ ไม่ต้องใส่ดินเยอะนะคะ เพราะว่าพลูด่างของเราเนี่ยสามารถอยู่ในน้ำได้ด้วยในดินได้ด้วย เพราะว่าพลูด่างของเรานะคะ สามารถอยู่ในน้ำได้ด้วย ในดินได้ด้วยนะคะ โอเคแล้วหลังจากนั้นนะคะ เราก็ใช้ไม้ พรวนดินสักหน่อยเนาะ นี่ค่ะ เป็นกระถางแบบไม่มีรูนะคะ นี่เรียบร้อยแล้วเนาะ นี่ค่ะ นี่เนาะ โอเค จากนั้นนะคะก็จะตัด พลูด่างนะคะ ที่มันแตก กิ่งออกมา แตกยอดออกมาเยอะมากเลยค่ะ นี่นะคะ แล้วก็นี่ด้วย จะไม่ตัดยาวนะคะ เพราะว่าเราจะ ให้ เอาออกก่อน นี่ค่ะ จะไม่ตัดยาวว่าเราจะให้พลูด่างของเราเลื้อยขึ้นใหม่นะคะ นี่ก็ถือว่ายาวอยู่ เดี๋ยวเล็กตัดออกอีกก่อนนะ แล้วก็ตัดใบออกบ้างนะคะ นี่ให้เหลืออยู่2ใบประมาณนี้นะ แล้วเราก็จะใช้ไม้นะคะ ปักลงไป นี่ ปัก นี่ค่ะ พลูด่างลงไป อ่ะ เดี๋ยวเล็กมา ใช้กล้องแบบ ดูใกล้ๆดีกว่านะคะ โอเคนี่นะคะนี่ดินอยู่ด้านล่างเนาะ เราก็กดดินลงให้แน่นนะคะ กดดินลงให้แน่นเลย แล้วก็ใช้กิ่ง ของพลูด่างนะคะ เด็ดใบออกปลูกแรกๆนะคะ เราไม่ต้องเอาใบให้สวย เดี๋ยวเราก็หมุนให้มันสวยๆหน่อยนะคะ จัดได้ตามใจชอบของเรา ดูค่ะ อันนี้คือระบบรากนะคะ จะเลื้อยไปหาดิน ตัดออกค่ะ ปลูกลงไปเลย เนี่ยค่ะ พลูด่างลายหินอ่อนสวยมากเลยนะคะ นี่แตกยอดใหม่นี่สวยมากเลยค่ะ เล็กจะไม่ตัดออกนะ โอเค ปักลงไปเลย แล้วก็เหลืออีกกิ่งหนึ่งนะคะ ดึงออกเลยก็ได้ เนี่ยค่ะ เอาไว้ตรงนี้ โอเค เดี๋ยวจะยึด นิดนึงนะคะ ให้มันตั้งขึ้นเนาะ ใช้สายรัดค่ะ นี่นะคะ สายรัดใช้ดีมากเลย ยึดไว้นะคะ นี่นำทาง แล้วเราก็ตัด ออก โอเค ส่วนที่อื่นๆนะคะ ยอด ยังไม่เลื้อยมากเนาะ ประมาณนี้นะคะ นี่ จากนั้นนะคะ เล็กจะรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงเร่งให้โตไว ต้นก่อนหน้านี้นะคะ เห็นไหมข้างๆกันอะโตไวมาก เนาะ ใช้จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงรดค่ะ อันนี้นะคะ น้ำหนึ่งขัน เราจะให้น้ำแบบแช่ลงในนี้ด้วยนะคะ เทลงไปนิดหน่อยนะคะ แล้วก็ใช้มือคนๆๆนะคะ จากนั้นก็รดลงไปเลย ให้น้ำแช่ลงในนี้นะคะ พลูด่างสามารถอยู่ในดินแล้วก็ในน้ำได้นะ กระถางเก่าแล้วนะคะ ล้างก็ไม่ออกเพราะว่าเก่ามากแล้ว นี่ค่ะ ตั้งไว้ เดี๋ยวเรารดน้ำไปเรื่อยๆดินก็แน่นนะคะ นี่วิธีการปลูกพลูด่างได้ง่ายๆนะคะ อย่าลืมรดด้วยจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงจ้า ขอบคุณทุกคนที่รับชมนะคะ ตอนนี้ค่ำแล้วเล็กต้องลาไปแล้วนะคะ ขอบคุณที่กดไลค์กดแชร์กดติดตาม แล้วก็คอมเมนต์มาในช่องนงเล็ก Channel ด้วยนะคะ ขอบคุณนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ